สวัสดีจ้า วันนี้มากินข้าวกับแม่นกกันนะคะ นี่มีผัดกะเพราค่ะ แล้วผัดต้นหอมค่ะ ใส่กุ้งค่ะ แล้วก็มีไข่พะโล้นะคะ แล้วก็มีหมูทอดด้วยค่ะ แล้วก็มีผักต้มเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ผัดตับค่ะ ใส่พริกหยวกค่ะ มาเลยจ้า มากินกับแม่น้องกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่า เอา
เริ่มแล้วไง
เริ่มแล้ว สวัสดีจ้า กินข้าวแม่น้องกันนะคะ แม่น้องกันเพิ่งอาบน้ำเสร็จ น้องกันกดกล้องตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย ใส่ไมค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงแม่น้องกัน นี่ เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้วนะคะ เขาใส่ไมค์ด้วย มาจ้า มาเลยกินข้าวกับแม่น้องกัน มีกับข้าวหลายอย่างเลยค่ะ กินไหม กินไหม
กินก่อนเลยครับ
กันไม่กินเหรอลูก
ผมยังไม่ว่างจะกินครับ
อืม อร่อยค่ะ หมูทอด ข้าวเยอะแยะ ผักแต่เมื่อคืน ตาบวมหมดเลยนอนทั้งวันเลย แต่เข้าบ้านมาเก้าโมง อ๋อ อืม
ไม่
ไม่แป๊บแล้วเกินเวลาแล้ว
ขอดูก่อน
บอกมันเกินเวลาแล้ว
อืม อ๋อก็หนัก
ผมยังไม่ได้เลย
ยัง พอลูกแย่งโทรศัพท์มัน กินข้าวลงมา อืมช้อนอืมจานอยู่ข้างบนอ่ะ นี่ช้อนอยู่เนี่ย เช็ดก็เอากระดาษชู่เช็ดกันลูก หยิบหยิบลงมาเป็นกล่องเลยกระดาษชู่อ่ะ อืม อืม
ข้าวไหน
ข้าวอยู่บนเนี่ย แล้วหนูหยิบหนูก็ไม่หยิบทีเดียวเลยเนาะเอามาวางไว้ก่อน แม้กระดาษช่วยนะ อืมจับเอา มันก็เปิดแล้วก็เทใส่เลย นี่ผัดตับอร่อย สวัสดีครับยัง
ดีครับ
เร็วๆกลับมา ทำดีๆสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ให้น้ำตัวด้วยครับ รายงานตัวด้วย
ผมชื่อกันครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเอ็ดครับ
ทำไมต้องมาก้มแต่ตรงนี้
ไม้มันอยู่ตรงนี้ครับ กินอะไรดี
นี่กับข้าวเยอะแยะไข่พะโล้เนี่ยอันนี้อร่อย ผัดไข่ใส่ไอ้เนี่ยใส่ผัก อืม อืม เนี่ยเอาวางในก็ได้จาน เนี่ย
อืมแม่ผักเต็มเลยอ่ะ
อืม
ผักติด
ไม่เห็นเป็นไรเลย
มันขม
โอ้ย ไม่ใช่สะเดามันจะขมได้ไงลูก
สะเดานั่นแหละติด
อร่อย แต่หวานเป็นยัง กุ้งอ่ะ ไข่พะโล้อะ ชอบจังเลยเนาะ เผ็ดเนาะ นี่น้ำพริก ตำเมื่อคืน เอาไหม ได้ไหม เดี๋ยวเอฟซีบอกว่าทำไมฉันชอบก้มลงมาเหรอ โยงกัดหน้า
สิว
ดี ทำไมหนูจะชอบทำนะ น้ำแดงอย่างเงี้ย ไม่เอาขวดน้ำออกมา ผัดเนี่ยอร่อยเนาะ ผัดผัก ผัดต้นหอม ต้นหอมที่มันเป็นดอกๆ ผัดแป๊บเดียวขึ้นเลย
แล้ว
ผัดตับไอ้นี่ก็ผัดตับใส่ ใส่พริกหยวก น้ำหมูทอดไม่กิน อร่อย ฮะ ไม่พูดไม่จาทำไมทั้งลูกอ่ะ ใส่สายเดียวเอาวันนะ
ทำไมไม่ใกล้ปากเลย ขอมั่ง
เริ่มจะใหม่
ขอมั่ง
ก็ใส่ไม้ด้วย อืม
อ๋อ
อืม ตายก็ไม่เนี่ย
เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ ไม่ต้องว่า
ยาวไปละ กว่าเลย แล้วเดี๋ยวปิด
เอาละครับสามสองหนึ่ง
อืม ไม่เอาก่อน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ ช่องน้องกันนัท Channel นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ น้องกันไปปิดแล้ว เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ